ทีนี้มาว่าถึงแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีดราม่าอะไรแบบ หนักๆนะดอร์ทมุนด์ก็เป็นไปตามคาดก็คือชนะพี
เป็นไปตามคาด
อืม
เอสวีไอนด์โฮเฟน 2-0
ครับ
นัดแรกเสมอมาก็เข้ารอบสบายๆ
ค่ะ
คือตอนที่นำ1-0เนี่ยนะฮะเกือบโดนตีเสมอ1เท่านะเกือบต่อเวลาเหมือนกันคู่เนี้
อืม
ลูกเดยองใช่ไหมที่ยิงข้ามคาน
ย ใช่ ข้ามคานไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นดอร์ทมุนด์ที่มาได้ประตูตอกย้ำนะฮะในช่วงท้าย
กองหลังเขาจับบอลพลาด
เป็นกองหลังก็พลาดเองนะครับไปลื่น
ใช่
นี่คนนี้
เจดอนซานโชเหมือนเจ็บด้วยเมื่อคืน
ยิงแต่ว่ายิงประตูแรกนะ
อืม
ยิงประตูแรก
ยิงประตูขึ้นนำ
ใช่
อืม
ตอนแรกก่อนหน้านี้เขาเจอกระแสกดดันเยอะว่าอุ้ยแฟนๆบอกอุ้ยทำไมมาแล้วเป็นงี้เออ
โอ้เยอะเลย นี่ซาบิเซอร์นะก็ดอร์ทมุนด์ก็ยัง
อืม
ก็ถือว่าประมาทไม่ได้แหละแม้ว่าในจำนวน8ทีมที่เข้ารอบอาจจะดูเบาสุดนะ
ใช่
อีกคู่หนึ่งคือแอตเลติโกนี่ฟูลครุกก็ทำประตูได้แต่ว่าโดนยึดไปมั้งใช่ไหม
โดนยึดใช่ใช่
แอตเลติโกมาดริดกับอินเตอร์มิลานคู่นี้โอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นสุดๆเลย
จริงๆ
อืม
จริงๆเนี่ยเกมแรกที่อินเตอร์ชนะมา1-0เนี่ย
ครับ
หลายคนอย่างพี่กุ๋ยก็คิดผมก็คิดว่า1-0มันเป็นสกอร์ที่น้อยไป นะเพราะว่าบุกมาเยือนที่เมโทรโพลิตาโน่นะครับรังเหย้าของทีมตราหมีเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแม้ว่าผลงานในลีกของเขาจะไม่ดีนะ
ใช่ ครับ
แล้วเมื่อคืนมันก็ชัดเจนแล้วว่าโอ้โหบุกมาเยือนอินเตอร์ที่ขนาดฟอร์มในลีกแรงๆเนี่ย
อืม
ยังต้านไม่ไหว
ยังเอาไม่อยู่ขนาดขึ้นนำก่อนนะอินเตอร์นำก่อนจากดีมาโก้นะครับในนาที33แล้วทำให้สกอร์รวมมัน
อืม ครับ
2-0 น่ะ
อืม
โอ้ถึงตอนนั้นก็อาจจะกลับมายากแล้วแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าความเป็นทีมตามหมีอ่ะ บอลยุโรปเขาก็ไม่ยอมใครเหมือนกันน่ะ
ใช่
เออ
ก็ถือว่าเป็นทีมที่กระดูกขัดมันนะแอตเลติโกมาดริดเนี่ยคุณไม่ชนะเขาง่ายๆอ่ะ
อืม อืม
เป็นทีมที่แบบแข็งมาก
บอลถ้วยเขาดี
อืม ใช่ใช่คือต่อให้ขึ้นนำแล้วแต่ว่าเขายังมีกำลังใจแล้วก็มีความเก๋าพอที่จะแบบ
ๆใช่ โอ้ เขาตายยาก ก็มีแค่เรอัลมาดริดเนี่ยที่ไปที่กินเขาลงที่เอาเขาลงอ่ะนัดชิงอ่ะ
เออ
อืม
แอตมาดริดจริงๆต้องถึงแชมป์ยุโรปแล้วนะ2014 2016เนี่ยเขาเข้าชิงกับเรอัลมาดริดหลายคนคงยังจำได้2014เนี่ยจะชนะอยู่แล้ววินาทีสุดท้ายเลย
อืม
โดนลูกเตะมุมไง
โดนลูกเตะมุม
เออ
แล้วเซร์คิโอ รามอสหม่งตีเสมอ
อืม
แล้วสุดท้ายไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษโดนรัวไปเลยแพ้4ลูกเลยมั้ง 4-1 หรือไงแต่ว่าจะแชมป์อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อีก 2ปีให้หลัง2016เข้าชิงอีกหนหนึ่ง
อืม อืม
ก็ชิงกับเรอัลมาดริดอีก คราวนี้ก็ ยิงจุดโทษ
ค่ะ
ดวลกันถึงจุดโทษแล้วก็แพ้ไป
อืม
ก็คือโอ้โหเจ็บเจ็บเพราะเพื่อนร่วมเมืองเนี่ย2ครั้งใหญ่ๆเลยนะ
ใช
คือน่าเห็นใจอาภัพนะเพราะว่าในช่วงนั้นนะผู้เล่นกำลังพีค
่
โอ้พีคมากใช่ใช่
พอดีด้วยนะ มันไม่เหมือนกับตอนนี้ที่ผู้เล่นมันเป็นอีกชุดหนึ่งไปแล้วอ่ะมันไม่ได้พีคเหมือนกับในตอนนั้น
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยแอตเลติโกมาดริดก็ความตายยากของเขาอ่ะ2นาทีหลังจากโดนนำนะครับอองตวนกริสมันก็หมุนกลับมาเจอประตูเจอบอลพอดีแล้วหัวตูมเข้าไปเลยนี่ลูกนี้
อืม
คือบอลมันจังหวะที่ยิงแล้วมันทะลักขลุกขลิกมาถึงตัวเขาเขาหันหลังให้ประตูอยู่
ค่ะ
หันมาเจอบอลเนี่ยเขาไม่รอช้าเลยเขาหมุนตัวหวดเข้าไปเลย
หวดเข้าไปเลยอืม
เบนจาแมงปาวาเนี่ยสกัดพลาดนะฮะบอลมาเข้าทางเขาพอดีเมื่อคืนเล่นดีด้วยนะกริสมันเนี่ย
ใช่ แต่ว่า เล่นดี
อืม
เล่นดีมากๆด้วย
แต่อินเตอร์ก็ยัง ไม่เพลี่ยงพล้ำหลังจากนั้นนะสกอร์เสมอ
ค่ะ
1-1 ในเกมนี้ เขายังเข้ารอบอยู่เล่นไปจนถึงนาที
อืม
87 เขามีจังหวะที่จะแบบทำประตูนำอีกครั้งหนึ่งตั้งหลายหลายทีมเหมือนกันอินเตอร์อาจจะทำไม่ได้
อืม
คือ
แอตมาดริดก็มีโอกาสแต่ทำไม่ได้
ใช่นะครับคืออินเตอร์เนี่ยนะหลุดไปจะจ่าสองครั้ง
อืม
นิโคลบาเรล่าครั้งหนึ่งยิงติดเซฟ
ใช่ใช่
อีกครั้งหนึ่งมาร์คุสตูรามโอ้โหยิง
โอ้นั่นก็
<laughs> ยิงเบิร์ดข้ามคาน
พลาดง่ายๆ
อืม
เออ
ทีเนี้ยพอถึงนาที 87 นะครับ การจ่ายบอลของโกเก้
ครับ
ใช่ไหมจ่ายยัดเข้ามาเข้าช่อง อินเตอร์พี่ดูจังหวะนั้นนะ อินเตอร์ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ยืนเกมรับแน่น แต่ว่าการให้บอลของโกเก้อะคือเป็นทีเด็ดอะให้ยัดเข้ามาแล้วก็เดอปายจับซ้ายแล้วยิงขวา
ครับ
อืม
คือทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบหมด ต้องยิงแบบเนี้ยต้องจ่ายแบบนี้แล้วยิงแบบเนี้ยถึงจะเจาะอินเตอร์ได้
อืม
อืม
แล้วยิงเสียบมุมเลยคือยานโอบลักหมดสิทธิ์ เอ้ยไม่ใช่ยานโอบลักไอยานซัมเมอร์หมดสิทธิ์นะครับ
ยานซัมเมอร์ ครับ
ก็เป็นประตูสำคัญ 2-1
ครับ
นะครับ ให้ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยตีเสมอในประตูรวมเป็น 2-2
อืม
ก็จบ 90 นาทีก็ต้อง
จริง จริงจริง
ต่อเวลาพิเศษ
จริงๆเกือบน็อกใน90นาทีด้วยนะ
มีจังหวะ
เพราะว่าในช่วงท้ายเกมวินาทีนาทีทดเวลาบาดเจ็บมั้ง
อืมอืม
ริเกลเม่ด้วยโอกาสซัดหนึ่งๆข้ามคานโอ้โหลูกนั้นน่ะ
เออเออ
โอ
เจ้าลิเก้เม่ก็เล่นดีดีนะ
ใช่
นะครับอ่ะก็ สุดท้ายก็เสมอในเวลาอ่ะแอตเลติโกมาดริดชนะในเวลาปกติ 2-1 ประตูรวม
ครับ
2 นัดเสมอ 2-2 ต้องต่อเวลาพิเศษ
ครับ
ไม่มี away goal ไม่มีกฎประตูทีมเยือนแล้วนะครับ
อืม
ต่อเวลาพิเศษก็ทำอะไรกันไม่ได้ต้องยิงจุดโทษ
อืม
อืม
ยิงจุดโทษนี่ก็ต้องเป็นยานโอบลักเลยนะ โอ้โห
ค่ะ
จริงๆนายทวารทั้งคู่ก็เหนียวหนึบด้วยกันทั้งสองคนนั่นแหละนะเพียงแต่ว่ายิงจุดโทษนะมันโอ้โหมันอยู่ที่ดวงด้วยนะบางที
เซฟ 2 ลูก ใช่
ใช่
อ่ะ
อืมอืม
อยู่ที่ดวงอืม
มันอยู่ที่ความมั่นใจและมันอยู่ที่ องค์ประกอบแวดล้อมอ่ะ
อืม
นะจริงๆนะเมื่อวานนี้อินเตอร์รู้สึกว่าจะยิงก่อนด้วยซ้ำไป
อืม
อินเตอร์ยิงก่อนชาลาโนลูนะครับเข้า
ใช่นะครับอืม
แล้วก็เดอปายก็มายิงเข้า
อืม
แล้วอเล็กซิสซานเชสยิงคนที่ 2 ของอินเตอร์ไม่เข้า ก็โดนเซฟนี่แหละ โดนโอบลักเซฟ แล้วก็ซาอูลยีเกสมายิงคนที่ 2 ของแอตเลติโกแอตมาดริดก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ติดยานซอมเมอร์นะเซฟไว้ได้
อืม
เพราะนั้น 2 คนที่ผ่านไปของแต่ละทีมก็เท่ากันคือ1-1 คนที่ 3 ของอินเตอร์มายิง ทางดาวิคาเซนยิงไม่เข้าก็ติดเซฟพุ่งปัดไว้ได้
อืม
แล้วก็คนที่ 3 ของแอตมาดริดโรดิโกลิเกลเม่ก็ยิงเข้า
อ่า
ทีนี้แอตมาดริดก็ผ่านไป 3 คนนำ2-1 คนที่ 4สำคัญอินเตอร์ถ้ายิงไม่เข้า แล้วแอตมาดริดออกมายิงเข้าก็ถือจบเลย
ก็คือจบเลย
ก็อาแชบี้ยิงเข้า
อ่า
ยังยื้อไว้ได้
อืม
แล้วก็คนที่ 4 ของแอตมาดริดก็สำคัญเหมือนกันก็ควรจะยิงให้เข้าเพื่อความกดดันโยนไปที่อินเตอร์ก็ไม่พลาดกอเรอา
อืม
นี่ยิงแบบจะข้ามคานอยู่แล้วอะไปเช็ดคานเข้าใจหายใจคว่ำเพราะนั้นผ่านไป
เออ
4 คนเนี่ยก็นำ 3-2 คนที่
ค่ะ
5 อินเตอร์ออกมายิงเพื่อรักษา โอกาสของตัวเองไว้ต้องยิงให้เข้าเพื่อตีเสมอก่อนแล้วก็ไปลุ้นคนที่5แอตมาดริดให้ยิงไม่เข้า
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเลาตาโรมาร์ติเนสก็บอกว่าโอเคไม่ต้องลุ้นคนที่5ไม่ต้องมายิงผมยิงข้ามคานนี่เองเลย
เออ
ยิงขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยเรียบร้อย
ยิงไปไหนเลยอ่ะโอ้
ยิงแบบออกไปแล้วยิงเสร็จก็หันมามองจุด
อืม
โทษ ก็
ว่ามันมีอะไรไอ้นี่หรือเปล่า
บางทีมันเป็นหลุมเป็นไม่อะไรเงี้ย
อืมแต่ก็ข้ามไปไกล
ก็ ข้ามไปแต่
พอเขายิงข้ามคานปุ๊บเขาหันมาดูจุดโทษเลยนะ
ใช่
อืม
นะฮะคือคงไม่มีใครไปวางยาหรอกครับเพราะว่ามันเป็นการดูจุดโทษ
โอ้
เขาก็ต้องปรับพื้นของเขาเองนะจริงๆแล้วอ่ะนักคนจะยิงเขาต้องละเอียดกว่านี้
ถูกไหม ใช่
อ
อืม
หรืออาจจะบางทีอาจจะบางคนอาจจะมองแก้เกอร์อะไรเงี้ย
ืม เออก็
ครับก็
บอกเลยว่าไม่ต้องลุ้นแล้วครับอืม
แต่ว่าถ้าเป็นเราบอกเลยว่าการจะยิงจุดโทษนะกุ๊กกิ๊ก
อืม
มันไม่ง่ายนะ
ก็เข้าใจมันทั้งมีทั้งความกดดันคนโหคนเฮ
คน ถ้าเป็นพี่พี่ไม่กล้าไปยิงพี่พูดจริงๆถ้าเป็นคนดูขนาดนี้นะ
รออ่ะ เหรอ
ไอยิงแบบเตะบอลเล่นกันเองอะมันไม่มีปัญหาหรอก
ใช่
ขนาดบอล
แต่เตะบอลแบบ
อันนี้มัน
แข่งขันกันและมีเรื่องเข้ารอบหรือตกรอบเป็นเดิมพันเนี่ยโอ้โหมันกดดัน
ก็ใช่อะสิมันเครียดนะ
แล้วคิดดูอย่างนัดชิงบอลโลกเนี่ยโอ้โหถ้ายิงจุดโทษนี่คนที่แบบจะเดินไปยิงนี่มัน
ใช่
ขาสั่นเครียด
ขาสั่นนะคนดูแบบ
<laughs> เครียดเออ
ลูกเนี้ยเราเดินไปเนี่ยคนดูเป็นพันล้านคนอยู่เนี่ย
เออแล้วใจต้องนิ่งนะ
โอ้
ครับ
พี่ว่าถ้าเป็นพี่พี่ก้าวขาไม่ออกอันนี้พูดจริงๆเลยนะก้าวขาไม่ออกไม่กล้ายิงแน่ๆใจเราไม่ถึงพอ
เออ หรอ
คือนัก
อืม
ขนาด
เตะชื่อดังหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็ยิงจุดโทษพลาดมานักต่อนักแล้วโรเบโตบาโจ้
อืม
นะ
ไงเป็นภาพคลาสสิกในบอลโลกปี
เออ
1994
ใช่ใช่
เนี่ย
อืม
ก็อันเดรสเบเม่เขาถึงบอกไงว่าเขาไม่ต้องซ้อมยิงจุดโทษเพราะว่ามัน
ซ้อมไปก็เท่านั้น
ซ้อมกับจริงของจริงมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม
มันคนละ feeling
ครับ
คนละ feeling เลย
คนละสถานการณ์
ใช่
อืม
นะ
อืม
อ่ะก็แอตมาดริดเข้ารอบไปนะครับทีนี้8ทีมสุดท้ายนะครับมาดูหน่อยอาร์เซนอลเริ่มที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้มาถึงรอบนี้14 ปีละ
ครับ
ค่ะ
ครั้งล่าสุดของเขาก็คือ 2010 นะครับซึ่ง
อืมแล้วก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมในรอบ8ทีมมันมีสีแดงๆเข้ามาไม่คุ้นเลยเนาะ
อาร์เซนอลแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือพอ 2010 เนี่ยเขาเข้ารอบ quarter final ไปแพ้บาร์เซโลนาตอนนั้นยังมีเมสซี่อยู่
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย 7 ปีติดเลย
โ
ครับ
2011 12 13 14 15 16 17
ห
6ปีตกรอบอ่ะ
ตกรอบ 6 ปีตกรอบ 2 แต่ว่ารอบแบ่งกลุ่มผ่านแต่รอบ 2 ไม่ผ่าน
อืม
7 ปีติด
อืม
นะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือเจอบาเยิร์นมิวนิกแล้วโดนไป 12 อ่ะ
ค่ะ
อืม
5-1 กับ 5-1 หลังจากนั้น
อือหือ
อาร์เซนอลบอกพอก่อน เจ็บเยอะ
อืม ค่ะ
คือ
ไปเล่นถ้วยเล็กดีกว่า
เออดวงคงไม่ถูกโฉลกกับถ้วยเนี้ย
มันเหมือนในยุคช่วงท้ายของอาร์เซนเวนเกอร์ใช่ไหมนะฮะ
เวนเกอร์ ใช่ใช่
เวนเกอร์เขาก็เริ่มที่จะหมดไฟแล้วไงเขาอายุก็เริ่มมากแล้วในช่วงนั้น
นะ
อืม
ช่วงนั้นก็โดนวิจารณ์เยอะแล้วก็ไปเล่นถ้วยเล็กก็เข้าชิงนะเข้าชิงเข้ารอบรองอะไรเนี่ยอาร์เซนอลก็ได้อยู่เป็นรองแชมป์ยูโรปาลีกนะครับ
ครับ
ทีนี้ในฤดูกาลนี้กลับมาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะผลงานดีที่สุดของพวกเขาก็คือเป็นรองแชมป์ปี
อืม
2006 นะครับ ก็ผลงานนะเล่นในบ้านเนี่ยชนะ 100% แบบเกมศูนย์แต่นอกบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดาวซัลโวประจำทีมคือกาเบรียลเชซุสนะครับยิงไป4ลูก
ครับ อืม
อืม
ส่วนบาร์เซโลนานะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะ4แพ้2นะครับก็ผ่านเข้ารอบมาเจอนาโปลีชนะด้วยประตูรวม2นัด4-2 ดาวซัลโวของบาร์เซโลนาในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
ครับ
อืม
นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกนะแล้วก็ไปตกรอบ32ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกนะฮะ
ค่ะ
ส่วนในเวทีเนี้ยเขาก็ถือว่าเป็นเต้ยทีมหนึ่ง
อืม
แชมป์ 5สมัยนะครับปี
อืม
1992 แล้วก็ในยุคหลังเนี่ย 2006 นี่เป็นยุคของไลกานะครับแล้วก็มายุคของเป๊ปนะนั่นเนี่ย 2009 2011 2015 ก็เป็นหลุยส์เซริเก้คุมทีม
ครับ
อืม
5 สมัยนะครับในคราวนี้ก็เป็นชาบีเอเนเดสคุมทัพนะฮะ ก็มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2020 นะครับแล้วก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นหัวใจสำคัญอ่ะ
ใช่ คือฤดูกาลนั้นถ้าใครยังจำไม่ได้ตกรอบด้วยการแพ้บาเยิร์นยับเลยนะโอ้โห
โอ้โหยับเยิน
อืม
เป็นยุคท้ายๆที่เมสซี่อยู่กับทีมอ่ะ
มันไม่ ใช่ยิงมา 7ลูกอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไม่ค่อยเห็นน่ะที่แบบโดนแต่บาเยิร์นตอนนั้นโหดจริงฮันซี่ฟลิก
ใช่
อืม
อะโหดมาก
เออ
ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็เข้ารอบมายังคงปรารถนากับรายการนี้นะกุ๊กกิ๊ก
อืมใช่เพราะว่าก็เฉียวไปเฉียวมาแล้วก็ไม่เคยได้แชมป์เลยกับรายการนี้
อย่างเต็มที่คือเข้าชิง
ประธานเป้เป็นไงประธานเป้บอกอยากได้ครับผม
ประธานเป้ก็ เขาอยากได้นะก็จริงๆก็ถึงแหละศักยภาพนะชนะ2เสมอ2แพ้2รอบแบ่งกลุ่มดูจะตะกุกตะกักนิดหน่อย
อืม
อืม
แล้วก็รอบ16ทีมสุดท้ายก็ผ่านโซเซดาดมาได้แบบไม่ยากนะชนะ
อืม
4-1 ด้วยประตูรวมดาวซัลโวประจำทีมคือเอ็มบัปเป้นี่แหละยิงไป6 ลูกฤดูกาลที่แล้วก็ตกรอบ2
ค่ะ เออ ใช
นะครั่บ
นะคะยูฟ่า
แล้วก็รองแชมป์รายการนี้คือผลงานที่ดีที่สุดของเปแอสเชละเกิดขึ้นในฤดูกาล
อืม
2019-20
แต่แพ้บาเยิร์นในรอบ
ค่ะ
แพ้บาเยิร์น
ชิง 1-0
คิงส์เล่โกมันนะครับ
ครับ
ทำประตูชัยก็ผ่านเข้ารอบแบบทุลักทุเลแต่ก็ถึงรอบ8ทีมแล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแอตเลติโกมาดริดทีมนี้ไปมาพี่รู้สึกว่า
อืม อืม
ใน8ทีมเนี่ยพี่ได้ทีมเชียร์แล้วพี่เชียร์ทีมนี้แหละ
หรอเพราะอะไร
อืม
ก็เขาก็อยากให้เขาได้แชมป์บ้างว่าเขาไม่ได้แชมป์เลยไงเป็นพระรองมาตลอดอะไรเงี้ย
เพราะอะไร อืม
ขึ้นอยู่กับว่าจับฉลากเจอใครนะ
อืม
แต่
ถ้าจับเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วเรา
ค่ะ
ก็มีลุ้นเหมือนกัน
ก็มีลุ้นเหมือนกัน
มีลุ้นเหมือนกัน
เออ
เออ
ก็ในรอบแบ่งกลุ่มเขาอยู่กลุ่ม A เป็นแชมป์กลุ่มมาเลยนะชนะ4เสมอ2แพ้ไม่แพ้เลยยิงได้17เสียแค่6แล้วก็รอบ16ทีมสุดท้ายก็เนี่ยก็ผ่านอินเตอร์มิลานมาได้
ครับ
ฤดูกาลที่แล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มนะแล้วก็ผลงานที่ดีที่สุดคือรองแชมป์นะครับ2สมัยในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนะก็คือ2014แล้วก็2016ที่พูดถึงไปแล้วก็ยังมีรองแชมป์ยูโรเปียนคัพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่
อืม
ผลงานก็ยังถือว่าประมาทไม่ได้นะ
เออนะเป็นทีมแรกนะฮะที่ยัดเยียดความประชัยให้กับอินเตอร์มิลานตั้งแต่เข้าสู่ศักราชใหม่นะ
อืม
จริงด้วยใช่ใช่
โอ้
อินเตอร์เมื่อคืนนี่คือแพ้ครั้งแรกนะฮะและ
ใช่ใช่
ในบรรดา8คู่ในรอบ16ทีมเนี่ยคู่เนี้ยผลการแข่งขัน
สูสีสุดนะหรือไง
พลิกความคาดหมาย
อ
อ๋อพลิกความคาดหมาย
เพราะ
ื
ใช่ไหม
ว่าหลายคนมองว่าอินเตอร์น่าจะเข้าฟอเรนเจใช่
ม ก็ด้วยความว่าเขา 100%เต็มมาตลอดไง
แต่ถือว่าพลิกเล็กๆพลิกเล็กๆ
ใช่พลิกเล็กๆใช่ อืม
แต่ว่าคู่อื่นเนี่ยเขาไม่พลิกเลย
อืม
ไม่พลิกเลย
อืม
ทีมใหญ่ชนะเข้ารอบ
ใช่
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ก็เคยเป็นแชมป์รายการนี้นะปี 97 นะครับหลายคนก็ยังคงน่าจะจำกันได้แหละนะครับ
อืม
แล้วก็ในรอบแบ่งกลุ่ม ฤดูกาลนี้ก็เป็นแชมป์กลุ่ม F นะชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับยิง 7 เสีย 4 คือยิงประตูได้ไม่เยอะนะรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ผ่าน PSV ไอนด์โฮเฟนมาได้ดาวซัลโวประจำทีม 2 ลูกมาโกลอยส์กับคาริมาเดเยมี่นะฤดูกาลที่แล้วตกรอบ
อืม
2 เพราะนั้นปีนี้ก็มาไกลกว่าเดิมนะครับ
ใช่ก็เฉลี่ยกันยิงจริงๆแล้วดอร์ทมุนด์นะหลายคนมองว่าในรอบ 16 ทีมเจอกับของเบาแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเขาอยู่กลุ่มหนักนะ
อืม อืม
ใช่
อยู่กับมิลาน
นิวคาสเซิลใช่ไหม
นิวคาสเซิลแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ก็
ใช่ของแข็ง
อืม
เข้ารอบมาได้
นะครับก็คุมทีมโดยอินดินแทซิชนะครับก็เข้ามาถึงรอบนี้ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2021 แหละนะอ่ะส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นจริงๆแล้วขึ้นชื่อว่าบาเยิร์นก็ยังประมาทไม่ได้แม้ว่าผลงานจะไม่ค่อยดีนะ
อืม
แต่ช่วงนี้เริ่มที่จะกลับมาละบาเยิร์นเนี่ยตั้งแต่
เออ
ค่ะ
เกมที่ชนะลาซิโอ 3-0 เนี่ย
อ่าก็
กลับเล่นในลีกเขาถล่มไมนซ์ไปอีก 8-1
โอ้โห
เห มือนมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ในลีกจะไล่เร็วเส้นทันหรือเปล่าไง
ใช่
อาจจะโฟกัสมาลุ้นกับรายการนี้เต็มตัวแล้วล่ะนะฮะ
นั่นนะสิใช่
อืม
ชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้เลยนะครับเป็นแชมป์กลุ่ม A นะครับยิงได้ 12 เสีย 6 นัดรอบที่แล้วรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ผ่านลาซิโอมาด้วยประตูรวม 3-1 นัดแรกแพ้ 0-1 นะแล้วก็มาถล่ม 3-0 แฮร์รี่เคนครับดาวซันโวยิงไป 6 ลูก ก็นี่เป็นฤดูกาลแรกของเขากับบาเยิร์นโอ้โหแต่ว่ายิงในลีกไป 30 ลูกแล้ว
ครับ
ใช่
อะนะ
อืม
แล้วก็ ฤดูกาลที่แล้วก็ตกรอบนี้แหละรอบ 8 ทีมสุดท้ายผลงานก็คือเป็นแชมป์ 6 สมัยครับ 74 75 76 นะครับแล้วก็
อืม
2001 2013 2020 นะครับ
อืม
โทมัสทูเคิลก็ยังไม่แน่เหมือนกันนะเนี่ยเขามักจะ
เออนะคะ
มีถ้วยอ่ะคนเนี้ย แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าครับ
อืม
แต็งหนึ่งนะ
รอบแบ่งกลุ่มไม่คะแนนไม่มีหลุดมือเลยแม้แต่แต้มเดียวครับชนะ 6 นัดรวดยิงได้
ค่ะ
18 เสียไป 7 นะครับรอบที่แล้วจับสลากเจอ โอ้จับสลากมาปุ๊บ
โคเปนเฮเกน
เอามือกุมขมับเลย
<laughs>
ทำไมเจอคู่แข่งที่แข็งขนาดนี้
ยากจังเลยอืม
FC โคเปนเฮเกน
โอ้เครียดเลย
ก็ 3
โคเปนเฮเกนเนี่ยนะฮะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย เจอกับแมนยูสร้างปัญหากับแมนยูทั้ง2แมตช์เลยเกมที่โอลด์
ใช่ใช่
อืม
แทรฟฟอร์ดเกือบตีเสมอได้นะครับเพียงแต่ว่าจุดโทษท้ายเกมโอนาน่าเซฟไง
ใช่ใช่ เกมที่เดนมาร์กชนะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่นะฮะ
ใช่ แล้วมาเจอแมนซิตี้แมนซิตี้ก็ปิด job ไปตั้งแต่เกมแรกเลย 3-1
เออ
แล้วก็กลับมาทุบอีก
อืม
ครับ
3-1 นะก็เดี๋ยวดูว่าจับสลากไปเจอใครนะแมนซิตี้นะครับดาวซัลโวประจำรายการในปีนี้ก็จะเป็นเออร์ลิงฮาลันด์
ค่ะ ใช
6 ประตู
่
นะผลงานฤดูกาลที่แล้วคือแชมป์นะครับดีที่สุดในรายการนี้ก็คือแชมป์1สมัยก็คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่แหละ
อืม ค่ะ อืม
นะเต็ง1นะ
ค่ะ
เรอัลมาดริดล่ะกุ๊กกิ๊ก
เรอัลมาดริดก็โอ้โหผลงานก็ดีค่ะแล้วก็เป็นทีมที่เหมือนกับแชมป์เยอะที่สุดละ14 สมัย
14 สมัยนี่เขาเป็นเจ้ายุโรป
เป็นเจ้ายุโรปจริงๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าผลงานเนี่ยแน่นอนว่าพอมันดีแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้เขาเจอกันนะกับแมนซิตี้
อยากให้เจอกันตั้งแต่รอบ8ทีมเลย
เออเอาตั้งแต่ตอนเนี้ยได้ปะ
หลายคนเนี่ยเขาอยากเขาเชียร์ให้ไปเจอกันในรอบชิงนะจะเป็นคู่ชิงในฝัน
ใช
จริงจริงจริงนะก็เดี๋ยวรอดูแต่ว่า
่เออนะคะ ใช่
มาดริดในปีที่เป็นแชมป์ ปีที่เขาผ่านแบบดราม่าทั้งเปแอสเชทั้งเชลซีทั้งแมนซิตี้อ่ะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมเมื่อ2
อืม
ปีก่อนหรือไงอ่ะ
ที่ชิงกับลิเวอร์พูลอ่ะ
ใช่ไหม
ชิงกับลิเวอร์พูลไง
2022เออนั่นแหละ 2022ใช่ที่มาชิงกับลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นแชมป์อ่ะ
เออ
อืม
ครับ
เขาแบบโกงความตายมาทุกรอบเลยตั้งแต่รอบ2รอบรอบ16ทีมรอบ8ทีมรอบ
เหรอ เออ
ก็
รองชนะเลิศ
รอบ16ทีมเนี่ยเกือบจะแพ้เปแอสเชอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ก็มาได้ประตูสำคัญในช่วงท้าย
เออ
ใช่
นะครับแล้วก็รอบ8ทีมผ่านเชลซีมาได้
กับเชลซีใช่นั่นก็โกงความตายเหมือนกัน
ใช่
อืม
กับแมนซิตี้รอบรองก็เหมือนกันนะครับ
นะครับ ก็โกงความตาย
ใช่
อืมนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงคือขึ้นชื่อ่ว่ามาดริดนะดาวซันโวก็คือจูดเบลลิงแฮม
ใช อืม ใช่ค่ะพี่จูดของเรานะคะ
4ลูก
ใช่นะคะส่วนรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็ชนะมา6นะเสมอ 0แพ้0 ประตูได้16
ก็ ก็ ใช่
เสีย7
ก็เหมือนแมนเชสเตอร์ซิตี้คือชนะ100%ในรอบแบ่งกลุ่ม
อืม
อ่า
นะ
ทีนี้การจับสลากยังไงกุ๊กกิ๊ก
จับสลากรอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ พรุ่งนี้เลยไม่ต้องรอนาน
อืม
นะคะ 15 มีนาคมตอน 6 โมงเย็นนะคะ ตามเวลาประเทศไทยก็จะรู้กันแล้วว่าใครเจอกับใคร แข็งเจอแข็งหรือเปล่านะคะหรือว่า
แล้วอยู่สายไหนด้วยนะเขาจะวางสายรอบรองไว้เลย
เออใช
แข็งเจ่อแข็งมันมีแน่ๆแหละเพราะ
มี
ใช่
ว่ามัน
แน่นอน
ค่ะเพราะว่าที่เนี่ย
เหลือแต่ทีมหัวกะทิแล้ว
มีแน่นอน
หัวกะทิหมดแล้ว ถ้าเป็นโรงเรียนนี่คือแบบว่า gifted หมดละเออนะ
ใช่
เออ
คะก็นั่นแหละ พอจับคู่กันเรียบร้อย
ไม่ต้องอะไรมาก ให้จับแบบนี้เลยก็ได้เนี่ย
เอาเลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
บาเยิร์นเจอเปแอสเชแมนซิตี้เจอมาดริดอะไรเงี้ยเอางี้เลยก็ได้
เออนะ
เออ
นะ
คือโอ้โหมันน่าดูทุกคู่เลยนะไม่เว้นแม้แต่ถ้าดอร์ทมุนด์เจอกับตราหมีแอตมาดริดเนี่ยก็น่าดู
ใช่ น่าดูนะ มารอบนี้แล้วก็น่าดูหมด
นะครับและทั้ง
ใน 8ทีมเนี้ยอยากรู้ว่าเขาอยากเจอใครมากที่สุดเหรอทีมแบบว่า
น่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ไหม
ใช่ดอร์ทมุนด์น่าจะ
อืม
เออ
เนื้อหอมที่สุด
เออน่าจะ
ส่วน
อืม
เป็นดอร์ทมุนด์
แอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะฮะ เล่นในบ้านดีนะทำไปเล่นไป
ใช่ใช่
โอ้ใช
นะฮะประมาทไม่ได้นะครับ
่
อ่า
หลายคนก็คงไม่อยากไปเยือนแอตมาดริดที่โปลิตาโน่หรอก
อ่า
อืม
นะฮะ
ในจำนวนนี้ก็มีแชมป์5ทีมแล้วนะมี5 ทีมที่เคยเป็นแชมป์มี3ทีมที่ยังไม่เคยเป็นแชมป์
ใช่
เออ
เอ้ย2ทีมเพราะดอร์ทมุนด์ก็เคยเป็นแชมป์มาละ
สองทีม
ดอร์ทมุนด์ปี 97
อืม
มีแค่ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแอตเลติโกมาดริดที่ยังไม่เคยเป็นแชมป์นะ
ที่ยังไม่เคยเออก็รอดู
อาร์เซนอลนี่
เอออาร์เซนอลด้วยอาร์เซนอลเคยเข้าชิง
อาร์เซนอลด้วยไงที่ยังไม่เคย
ก็เป็นสาม
สามทีมอาร์เซนอลเปแอสเช
ใช่ใช่
แอตเลติโกมาดริดนะครับ
ใช่
นะคะก็รอดูเดี๋ยวพอจับคู่พรุ่งนี้เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มการแข่งขันวันที่9แล้วก็10เมษายนนัด2 ก็16
ใช่
17เมษายนนะคะ
ใช่นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้จับเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจับยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยเพียงแต่ว่ายูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกยังไม่รู้
โอ้ใช่
โอ้โห
ว่าทีมไหนผ่านเข้ารอบบ้าง
นั่นน่ะสิ
ต้องรอคืนนี้
โพ โพของเรายูโรปาลีกคิดว่าใครจะเข้ารอบแน่ๆมีลิเวอร์พูลมีมิลานมีเลเวอร์คูเซ่นมีเวสต์แฮมคือผมไม่ต้องยังไม่ต้องกดโหวตนะ
เออ
ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเกิน 80%
จริงเหรอมั่นใจเหรอ
เออยังไม่ได้กดนะยังไม่ได้กดนะ
อ่างั้นหนูกดให้เลย
เกือบเกินเกือบเกิน เออ
78%
78มันก็เกือบเกินอะนะฮะหลายคนก็แบ่งใจไปเชียร์เลเวอร์คูเซ่นไง
เดี๋ยวดูว่า78 ใช่ไหม
เลเวอร์คูเซ่นก็ไม่น่าเชื่อนะเกมแรกเนี่ยเกือบแพ้คาราบักนะ
โอ้
โอ
ครับ
ต้องมาไล่ต้องมาไล่ต้องมาไล่ยิง2 ลูกอะ
้ ได้ยังไงอ่ะ
ตีเสมอ2-2
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา